โอ้โห backdrop ไคอ้อด้วยพระอาจารย์
สุดยอดเลย
จัดเมื่อคืนแล้วสี่ทุ่มหมดเลยครับ
โอ้คนลุกคนลุก
ทำให้มันเป็น
ปาด ป้าบ้านหมอลำอยู่ใส่อาจารย์ใกล้แม่ โอ้จิบอยู่ใส่ว่าจิบ เป๋าอยู่บนเดียวกับเป๋า
เดี๋ยว
ไม่ได้ถือไม่คนมาเลย
การการเซ็ต การเซ็ตเดี๋ยวเดี๋ยวธูปมาให้จุดจริงๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวธูปมาธูปมา
ทางเนี้ยทางเนี้ย
เดี๋ยวให้ก่อน
สินเชื่อในวันนี้นะครับสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายบนมือถือได้เลยนะครับ ถือว่าเป็น เหมือนกันนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ
พ่อพ่อเอกพ่อเอกไม่หน่อยอ่ะ
พินิจคนเดิมสาธิตทอจันทร์นะครับ
ไปตามไม่หน่อย
เอามาแต่งขึ้นไม่หมดได้ไหม ดีเด้อ
ปาดมุมนี้ครับนี่ ศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเราครับ โอ้นางถ่ายรูปนี่สบายเลยเนี่ย เอาจัง
นี่ไง ที่นิของเธอคนเดิม ที่เสริม ส่งเรียกขึ้นมา
พระอาจารย์เพิ่นภาวนาซอยให้ได้พันล้านไปเลยเนี่ย ครับ
นี่ละนา นาแจกน้ำตา ที่ได้ เจ้าบินอา เดี๋ยวนึกก่อน
เอาให้ใครออกขึ้นถึงพันล้านให้ได้
สาธุ
เมืองน้ำ ชื่อสาธิต อีกพวงเบีย เจ้า แม่ทางเลือกบางบางก็ลม ลมไอ้ลม ลมไอ้ลมน้ำลมติดน้ำมา
ใครอีกมา เราเลย
นาส
ใครอีกอ่ะไม่มีใคร
ว่าเก็บแบบเดียวเดินใจเรา อินาก็ไม่ทันสัก นี่ชอบให้หัวใจ ใจทั้งเมื่อยัง พวงมาลัย ได้คงไม่เคยเปลี่ยนใจ คงไม่รังเกียจเธอ ใจเราเป็นจน
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยเนี่ย
ก็ไม่พาเขาว่ากับเขาเสีย อะไรก็ให้
ได้
ไม่เคยลืม
โอเค เดี๋ยวเราพักก่อน
สาธุให้ได้ นะโมสามจบก่อนเลยก็ นะโมสามจบนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเมสัง
อิเมสัง
เทวาตานัง
เทวาตานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
อิเมสัง
อิเมสัง
อินทรานัง
อินทรานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
อิเมสัง
อิเมสัง
พรหมานัง
พรหมานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
พุทธานัง
พุทธานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
ธัมมานัง
ธัมมานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
สังฆานัง
สังฆานัง
อานุภาเวนะ
อานุภาเวนะ
ชัยมังคลัง
ชัยมังคลัง
สหัสโก
สหัสโก
ติเทวานัง
ติเทวานัง
พรหมะ
พรหมะ
เทวตา
เทวตา
มังลักขันตุ สัพพทา
สัพพทา
ลูกนะชื่อนามสกุลสร้างหนังภาพยนตร์เรื่อง ขอ
ขอให้ได้เป็นพันล้าน
ขอให้ได้สมปรารถนาดังจิตอธิษฐาน บอสโจ อธิษฐานสิ่งใดไว้ ขอคายอ้อครูบาอาจารย์องค์บรมครูทุกพระองค์ ทรงพระเมตตาและจงโปรดเมตตาบันดาลให้ บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ขอจงได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วประเทศสยาม พร้อมทั้งเมื่อส่งออกไปนอกประเทศก็ขอให้ได้รับ แรงใจแรงเชียร์และแรงศรัทธา จากมิตรรักและแฟนเพลงและ ที่จะชมภาพยนตร์ ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จ ขอจงพลันสำเร็จทุกประการเถิด
สำเร็จสำเร็จ จะได้พันล้านจะได้มาปฏิสังขรณ์บูรณะวัดวาอารามบ้านหนองคูเราอีกเนาะแม่หน่อยเนาะ
ได้ได้ได้
ตอนรุดเล่าให้ตังงบไปเราทำบุญห้าสิบล้าน
พันล้านพันล้าน
ตั้งงบไปทำบุญห้าสิบล้านถ้าได้ พันล้าน
คิดก็สำเร็จแล้วพ่อ
แมน มันก็ ได้เนาะ เออ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เลย ไปถามมันเป็นทางที่เสียงก่อน
เป็นหรือ
ยิบเศร้า
อีกแล้ว เอาหลาย ๆ ช่องอยู่ฝากพี่น้องอย่าลืมขอบคุณครับคืนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ
ยังทันเข้ากลุ่มยังทันนะครับทักไปที่สาวน้อยเพื่อนแฟนแฟนเพจเลยนะครับ
ไปหน่อยมาเดียว
เนาะ ตัวให้เฮงเฮงปังปัง ช่วยกันเฮงเฮงปังปังช่วยกัน เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะประกาศข่าวดี เร็วๆนี้ ข่าวดีไปแค่กีฬา
ไปโรงเรียน
แฟนเขา